เพราะบุญคุณ ทำให้ผมต้องกลับมาใช้หนี้ที่ผมไม่ได้ก่อ
กลับมาแล้วเหรอไอ้นะ
คิดว่าชาตินี้ทั้งชาติฝ่าบาทก็ไม่มีทางใช้หนี้ได้ทั้งหมด
ฉันจะไม่มีวันยอมให้มันตกไปอยู่ในมือของไอ้อีชั้นต่ำที่มันทำตัวเป็นแร้งหิวกระหายอยากครอบครองความสูงสักที่มันไม่เคยได้สัมผัสเด็ดขาด
แร้งตัวนี้อาจช่วยพญาอินทรีไม่ให้ปีกหักและยังคงบินอยู่กลางท้องฟ้าได้ต่อไป
กินบนเรือนขี้รถบนหลังคานะมึงเนี่ยไปซะ
เนี่ยน่ะเหรอลูกผู้ชาย
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามายุ่งกับเมียกูอีก
คุณมันก็แค่ผู้ชายเจ้าชู้ที่หลงตัวเองคุณคิดว่าตัวเองเป็นหลุมดำเหรอที่จะดึงดูดผู้หญิงทุกคนเข้ามาหาคุณ
อย่า
คุณละมุนรักคุณมาก และคุณก็ให้ความหวังเขาเพื่อที่จะมาเสียใจที่หลัง
มันยากที่จะเข้าใจ ถ้าฉันไม่มีความสุขก็อย่าหวังว่าใครจะมีคุณหญิง